สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปในส่วนของตอนที่ เก้า แล้วนะครับ ของบทที่ สิบสาม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ widget อีก สอง ตัวนะครับ ซึ่งมีลักษณะการทำงานที่เหมือนกันครับ หรือคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ Status Widget กับ LED Widget นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ widget สอง ตัวนี้นะครับ task งานเนี่ยคือตัวเดียวกันเลยนะครับ LED เนี่ยก็คือ on off นะครับ status ก็จะมี on off เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยคิดว่าสอง widget เนี่ยสามารถที่จะอธิบายได้ภายในครั้งเดียวนะครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือ input ที่อาจจะต้องป้อนให้กับ widget ตัวนี้นะครับ ก็เป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ LED ก็ดับ หนึ่ง LED ก็ติดนะครับ ศูนย์ สถานะก็จะเป็นอ่า off นะครับหนึ่งก็สถานะเป็น on หรือเป็นเครื่องหมายผิดกับถูกก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกครับในส่วนของ widget status ตัวนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์ที่ผมเลือกใช้กับ widget ตัวนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัว PIR sensor นะครับ ย่อมาจาก Passive Infrared Sensor นะครับ เดี๋ยวขออธิบายเซนเซอร์ตัวนี้นิดนึงนะครับ หลักการทำงานตัวนี้นะครับ ก็จะใช้การ จับตรวจจับความร้อนนะครับ โดยใช้คลื่นอินฟราเรดนะครับ ในการตรวจจับความร้อน วัตถุที่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตแล้วกันนะครับ ที่เคลื่อนที่ผ่านด้านหน้าเขานะครับ คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับ ก็จะมีความร้อนอยู่ในตัวใช่ไหมครับ เวลาที่เขาเดินผ่านหน้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะสามารถจับได้ว่า มีสิ่งมีชีวิตเดินผ่านด้านหน้าไปนะครับ ซึ่งไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่าตัว pyroelectric sensor นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าผมแกะ กระดองมันออกมาเนี่ย แกะตัวเลนส์มันออกมาเนี่ย ข้างในก็จะเป็นตัว pyroelectric sensor นะครับ ที่ใช้ตรวจจับความร้อนโดยอาศัยคลื่นอินฟราเรดนะครับ หลักการง่ายๆเลย ถ้ามีคนเดินผ่านหน้าเซ็นเซอร์นะครับ ตัว สัญญาณก็จะปล่อยสัญญาณออกไปให้ทราบนะครับ ในส่วนของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าถ้า หนึ่ง แสดงว่ามีการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตหน้าเซ็นเซอร์นะครับ ถ้า ศูนย์ ก็คือไม่มีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมทำการต่อนะครับ วงจรเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ขาสัญญาณนะครับ ผมเอาเข้าขา ดี สาม นะครับ แล้วก็ขาลบนะครับ ก็เข้าขากาวนะครับ ขาบวกก็ต่อไฟเลี้ยง สามจุดสาม โวลต์ให้นะครับ ก็จะได้เป็นดังนี้เลยนะครับ ซึ่งตัว pyro ตัว PIR sensor นะครับ จริงๆแล้วก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะหาซื้อในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวผม search ให้ดูเลยนะครับ PIR sensor นะครับ หลักการก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ไปซื้อเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับมานั่งทำการต่อเองก็ได้ครับ ใน Lazada นี้ก็ สามสิบเก้า บาทนะครับ ยี่สิบสอง บาทก็มีนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณ สาม ขานะครับ ก็คือไฟเลี้ยงนะครับแล้วกาวแล้วก็ Signal นะครับ ก็สามารถที่จะ หาซื้อมาต่อได้นะครับ ซึ่งผมใช้เป็นของบริษัท Key Studio นะครับ ก็ต่อตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ตามนี้นะครับ สายไฟก็สีเดียวกันกับตัววงจรตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คือถ้ามีสิ่งมีชีวิตเดินผ่านนะครับ มันจะให้ logic หนึ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตผ่านมานะ มันจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะนั้น ดี สาม เนี่ยก็จะคอยรับ Signal นะครับหนึ่งกับศูนย์เท่านั้นเองใช่ไหมครับ เพราะนั้นตัวแปรที่จะใช้รองรับก็ต้องเป็นตัวแปร boolean นะครับ โปรแกรมทดสอบของผมนะครับ ผมทำการเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นไปตามนี้เลยนะครับ เนื่องจากผมต่อตัวเซนเซอร์นะครับ เข้าพอร์ตสามนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ประกาศพอร์ตสามให้เป็น Input นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร boolean นะครับ ก็คือรับศูนย์กับหนึ่งนะครับนะครับ จากขาสามที่ทำการประกาศให้เป็น Input นะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวแปร state ตัวนี้นะครับ ถ้า state นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะให้แสดงข้อความตรงนี้ คือมีคนเดินผ่านนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนเดินผ่านเนี่ย state มันจะเป็นศูนย์นะครับ ก็ให้ขึ้นข้อความว่า no one แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวโปรแกรมตัวอย่างของเรานะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราทำการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ บนคลาวด์นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต มาในส่วนหน้าหลักของเรานะครับ ส่วนของโปรไฟล์นะครับ เข้ามาในส่วนหน้า Home นะครับ อ่าทำแบบเดิมเลยนะครับ add device ก่อนนะครับ เลือก Arduino นะครับ ตอนนี้มองเห็นตัว Microcontroller ของผมแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว Cloud ก็จะทำการเช็คฮาร์ดแวร์นะครับ พอเห็นแล้วก็จะเช็คตัวเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ ว่าเป็นตัวล่าสุดแล้วหรือยังนะครับ โอเค ตอนนี้เช็คหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นผมตั้งชื่อไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมเป็นชื่อเดิมเลยครับ ธนานะครับ Nano นะครับ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ next นะครับ ในส่วนของ device ไอ ดี กับ secret key นะครับ ก็ก๊อปมาเลยนะครับ เอาแทนของเดิมเลยนะครับนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เซฟเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการ add ตัว microcontroller นะครับ ตัว device เข้าไปสู่บนคลาวด์นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ สร้าง thing นะครับนะครับ ก็กดที่ thing ตัวนี้นะครับ แล้วก็ create thing นะครับ นะครับ แล้วก็ associate device นะครับ แล้วก็ associate ตัว microcontroller ที่เราทำการ add device เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เกี่ยว network เข้าไปในตัว microcontroller ของเรานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ใส่ password ของ network ไปนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ว่าตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็อยากจะให้ย้อนกลับไปดูในบทที่ สิบสาม ตอนที่ สาม นะครับ ประมาณตอนที่ สอง กับตอนที่ สาม ก็จะเข้าใจนะครับ ว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตัวนี้ secret key นะครับ ก็ก๊อปมาวางนะครับ โอเค แล้วก็ save นะครับ คือตอนนี้ตัว microcontroller ของผมก็เกี่ยวกับ network ที่บ้านของผมแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะทำการสร้างตัวแปรนะครับนะครับ ผมให้ชื่อว่า state นะครับ ชื่อตัวแปรเดียวกันกับตัวโปรแกรมของเราเลยครับ แต่ underscore c ที่แปลว่า cloud นะครับ จะได้แยกความแตกต่างว่าไอตัวนี้เป็นของโปรแกรมนะ ไอตัวนี้เป็นของ cloud นะครับ ตัวแปรที่เราใช้เราใช้เป็น boolean ถูกไหมครับ ก็นับศูนย์กับหนึ่งนะครับผมนะครับ แล้วก็ทำการอ่านค่าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นการดึงค่าจากไมโครคอนโทรลเลอร์ไปสู่ cloud ถูกไหมครับ เราไม่ได้มีการสั่งงานใดๆจากตัว cloud ลงมาที่ตัวเซนเซอร์ตัวนี้ครับ เพราะเป็นการดึงค่า เพราะนั้นเป็น read only นะครับนะครับ ในส่วนของตัวแปรทุกครั้งที่ทำการดึงค่าไปเนี่ยครับ จะให้ทำการดึงค่าทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ดึงเป็นแบบ period แล้วนะครับ คือไม่ดึงแบบเป็นช่วงเวลานะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวของคนผ่านหน้าเซนเซอร์เราก็ส่งค่าไปเตือนฉันด้วยเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเป็นแบบ on change นะครับ การทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ add variable ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ Sketch นะครับ เพื่อทำการเขียนโปรแกรมในส่วนของ Arduino ไอ ดี อี ที่อยู่บนคลาวด์นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีหน้าที่ก็คือทำการ merge โปรแกรมตัวอย่างตรงนี้นะครับ เข้าไปสู่โปรแกรมที่เป็นคลาวด์นะครับ ก็เอาไว้ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วโค้ดก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ผมเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมจะทำการเชื่อมตัวแปร state c ของผมเข้ากับ state โปรแกรมเลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ state c นะครับ ผมก๊อปมาเลยนะครับ เอามาวางไว้ท้ายสุดของโปรแกรมนะครับ แล้วก็เท่ากับตัว state นะครับ ที่ใช้เก็บค่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการอ่ะเปลี่ยนชื่อ thing ก่อนนะครับ เอาผมใช้ชื่อว่า PIR thing ละกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ชื่อเซนเซอร์นะครับ โอเค เปลี่ยนชื่อ thing แล้วนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดตัวโปรแกรมเข้าไปสู่ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ ตรงนี้ผมนะครับ ขออนุญาตปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวกลัวว่ามันจะไปใช้พอร์ตซ้ำกับตัว ยู เอส บี ซี ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับ นานนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรตัว state C ของเราเนี่ยก็จะมีค่าแค่ สอง ค่าเท่านั้นครับ ไม่ true ก็ false ถูกไหมครับ ไม่ หนึ่ง ก็ ศูนย์ นะครับ ในกรณีที่มีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะปล่อยสัญญาณ หนึ่ง ออกมานะครับ แต่ถ้าไม่มีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ก็จะปล่อยศูนย์ออกมานะครับผม สมมุติว่าผมเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ไปจับที่หน้าประตูในบ้านของผมแล้วกันนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าลูกผมเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนแล้วหรือยังนะครับ เพราะผมทราบว่าลูกของผมเนี่ยจะเดินผ่านจุดนี้เป็นประจำเวลาที่เขากลับบ้านนะครับ ผมก็จะเอาไปฝังไว้ตรงขอบประตู อาจจะเป็นห้องห้องนอนของลูกก็ได้นะครับนะครับ เอาสมมุติว่าเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับสิ่งต่อไปนะครับที่เราจะต้องทำนะครับ เราก็ทำการเปิด Serial Monitor ดูก่อนนะครับ ว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ No one นี่ก็คือไม่มีใครเดินผ่านนะครับ แต่ถ้ามีคนเดินผ่านนะครับ ผมเอามือแปะ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า somebody in this area ก็คือมีคนอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าผมไม่มีมีการเคลื่อนไหวนะครับ มันก็จะขึ้น no one แบบนี้นะครับ แสดงว่าตัวเซนเซอร์ทำงานปกติแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่ตัวแปรที่เราทำการเชื่อมกันก่อนครับ ว่าค่ามันมาหรือเปล่านะครับนะครับสมมุติว่าผมจับแบบนี้นะครับ มันจะต้องขึ้นเป็น true เห็นไหมครับ ถ้าปล่อยมาเป็น false แสดงว่าตอนนี้ค่าตัวแปรของเราเนี่ยโยนเข้าไปไว้ที่ cloud เรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือว่าเราต้องไปเขียน dashboard นะครับ อันนี้คือไฮไลท์ของเราสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเขียน dashboard นะครับโอเค ก็คลิกตรง create dashboard นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นหน้าจอในส่วนของ developer ที่เป็น พี ซี ขึ้นมาผมเปลี่ยน layout เป็นของมือถือนะครับ แล้วก็ add ตัว widget มาครับ widget แรกนะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นอันนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ผมให้ชื่อว่า อ่า กลับบ้านแล้ว อ่า เป็น widget ลูกผมอะกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าผมอยู่อีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ กลับบ้าน เปลี่ยนดีกว่า สถานะการกลับบ้าน อ่าแบบเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ จริงๆจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ต่อไปก็ลิงก์ widget นะครับ ลิงก์ ลิงก์ตัว widget กับตัวแปรของเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ชื่อว่า state c นะครับ โอเค ตัว แอล อี ดี นี่เลือกได้นะครับ จะเอาเป็นสี แดงนะครับ หรือจะเป็นสีเขียวนะครับ หรือจะเป็นแดงเขียวแบบนี้ครับนะครับ ถ้ายังไม่มีคนกลับมาขึ้นสีแดงครับ แต่ถ้ามีคนกลับมาแล้วมันจะสวิตช์มาเป็นสีเขียวนะครับ เราเลือกได้ครับ เอาผมเลือกเป็น แอล อี ดี สีแดงแล้วกันนะครับนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี้นะครับ แล้วก็ ผมเลื่อนตัว widget มาอยู่ตรงกลางหน่อยละกันครับ done ครับ อันนี้เป็น widget แรกครับ widget ที่สองครับ หน้าที่เหมือนกันเลยครับ เลือกใช้อย่างไหนก็ได้นะครับ ก็คือตัวที่เรียกว่า Status Widget นะครับ ตัวนี้นะครับ Status Widget นะครับ นี่ครับ สถานะการกลับบ้านตั้งชื่อเหมือนกันเลยนะครับ สถานะ การ การกลับบ้านนะครับ แล้วก็ลิงก์ตัวแปรเดียวกันเลยนะครับ ที่เป็น state C นะครับ นี่ครับ จะเลือกเป็นแบบ on off แบบนี้ก็ได้ บางท่านอาจจะเอาไปติดไว้ที่ไฟที่บ้านหลอดไฟที่บ้านในห้องน้ำนะครับ มีคนเดินผ่านในห้องน้ำนะครับ ให้ไฟติดเองอัตโนมัตินะครับนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งที่มือถือเราด้วยว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า หรือก็เป็นแบบ true false ก็ได้นะครับ นะครับ on off ก็ได้ true false ก็ได้ หรือเป็นเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดแล้วกันนะครับ ก็ done นะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ขอเลื่อน นี่นะครับ เพราะสถานะก็มีแค่ หนึ่ง กับ ศูนย์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ก็ลิงก์จากตัวแปรเดียวกันนะครับ dashboard ของเราผมเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ ให้ชื่อว่า PIR dashboard ครับ PIR dashboard เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในมือถือเลยนะครับว่า จริงๆเราลองเล่นตอนนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีคนเดินผ่านนะครับ ก็ แอล อี ดี ด้านบนก็จะติดนะครับ แต่ถ้าไม่มี ใครเดินผ่านหรือ no one นะครับ ก็จะดับนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ถ้ามีคนเดินผ่านก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครเดินผ่านก็จะติ๊กเครื่องหมายผิดนะครับผมลองให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในมือถือแล้วกันนะครับ ในมือถือเดี๋ยวผมขออนุญาต set up มือถือผมนิดนึงนะครับ บังเอิญว่า ผมอยากจะใช้ Wi-Fi ของของบ้านแทนตัวสัญญาณ สี่จี ของผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซตแป๊บนึงนะครับ ทุกท่าน โอเคครับ มาแล้วนะครับอ่าเราเข้าไปในส่วนของ Arduino IoT Remote ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เข้าไปในส่วนของ PIR Dashboard ที่เราเพิ่งสร้างไปนะครับ ก็จะขึ้น widget มา สอง ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลอง อ่าตัวนี้มันให้ลงช่วยลงคะแนนเห็นไหมครับ เพราะนั้นมันก็จะแจ้งมาที่มือถือผมได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะตรงกันกับในส่วนของคลาวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สมมุติมีคนเดินผ่านนะครับนี่นะครับ มันก็จะติดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น widget สองตัวนี้ครับ หน้าที่การทำงานคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ตามความชอบของแต่ละท่านแต่ละสถานการณ์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ